น้องหมาก็ต้องเลี้ยง แถมยังมาแพ้ขนของน้องอีก ทำให้มีอาการคันคอ ไอจามอยู่บ่อยๆ ปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้แล้ว ต้องหาตัวช่วย ผมก็เลยไปเจอตัวนี้มา Aeronyx เป็นตัวช่วยฟื้นฟูและเสริมสุขภาพปอด ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับทางเดินหายใจ ภูมิแพ้ ต้องมีติดบ้านไว้เลย ที่เลือกทานตัวเนี้ยเพราะเขาขึ้นทะเบียน อย. ได้รับมาตรฐานการผลิตระดับสากล จึงทำให้มั่นใจในคุณภาพและความปลอดภัยกันได้เลย แค่นั้นยังไม่พอนะ เขายังมีสารส่วนประกอบถึง 15 ชนิด ปริมาณมากกว่า 1,000 มิลลิกรัมใน 1 แคปซูล แถมแต่ละชนิดก็มีงานวิจัยในคนด้วยนะ เช่น zinc เป็นแร่ธาตุที่จำเป็นกับร่างกาย เพราะช่วยลดอาการไอจาม คัดจมูก น้ำมูกไหล แค่นั้นยังไม่พอ เขายังมีโทไซยานินในเอลเดอร์เบอร์รี่ ที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระชั้นดี ที่ช่วยลดผลกระทบจากสารก่อการแพ้ได้ด้วย ผมทานเป็นประจำเลยครับ ทานครั้งละ 1 แคปซูล สังเกตได้เลยว่าอาการดีขึ้นเรื่อยๆ ไม่ไอไม่จามเหมือนแต่ก่อนแล้ว แถมทำให้ร่างกายมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงอีกด้วย น้องหมาก็ต้องเลี้ยง แต่อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยนะคะ ใครสนใจเดี๋ยวแปะพิกัดไว้ให้เลย